อายุ 25 จะผ่อนรถดีหรือจะเก็บเงินต่อดี อันนี้เป็นคำถามที่โดนถามมาในวันที่อาจารย์ไปบรรยายนะครับ
ครับตอนที่ครั้งล่าสุดเลยเมื่อวีคที่แล้วที่บรรยายที่ห้องประชุม
คำถามจริง
Starbucks ที่ The Street รัชดาเรื่องการวางแผนการเงิน ก็เป็นคำถามน่าสนใจคือน้องๆที่มานั่งฟังวันนั้นก็เข้ามากัน 2-3 คนชุดเนี้ยเป็นเพื่อนกัน 2-3 คนสมัครเข้ามาทางที่พวกเราลงโฆษณากันไว้นะครับก็อายุเนี่ย25
ครับ
26อยู่ประมาณเนี้ยโซนนี้ครับอันนี้ตั้งถามว่าตอนนี้เริ่มทำงานใช่ไหมพอเริ่มทำงานแล้วบางคนว่าจะซื้อรถแล้วผ่อนรถตังดงตังดาวอาจจะมีพ่อแม่ให้อะไรก็ว่าไปใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ผ่อนรถก็ถามผ่อนเดือนเท่าไหร่บอกผ่อนเริ่มเดือนละ 7,000 นะผมไม่ได้ถามว่าต่อว่าเขาเล็งรถรุ่นไหนกันเอาไว้นะ
ครับ
ผ่อนแล้วผ่อนงานเท่าไหร่แต่ว่าทางเดี๋ยวนี้ก็ให้ผ่อนได้ถึง7ปีอะรู้สึกเกิน7อย่างนี้นะ
อา
<laughs> เรามาดูกันว่าจริงๆแล้ว2คนสมมติวาง2คนนะคนหนึ่งอายุ25ผ่อนรถเดือนละ 7,000 ใช่ไหมพอผ่านไป7ปีผ่อนจบหยุดผ่อนแล้วค่อยมาเริ่มเก็บเงินเดือนละ 7,000 ลงทุนเก็บแบบลงทุนนะใช่ไหมกับอีกคนหนึ่งบอก7ปีแรกไม่เป็นไรยังพอขึ้นรถเมล์หรือรถไฟฟ้าได้อยู่
อ้าว
ไม่รีบตัวคนเดียวอะไรนะ
เขาไม่อยากพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาเหรออาจารย์
แล้วเขาบอกเขายังไหวเขายังไหวแต่
อา
7,000 เนี่ยทำเหมือนเพื่อนนะก็คือ 7,000 นี้เขาไปลงทุนแบบ DCA
ครับ
เรามาดูชีวิตต่างกันยังไงงั้นเดี๋ยวมาดูนะครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับพบกันวันนี้นะครับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินสำหรับคุณมาดูลงทุนกับผ่อนรถก่อนต่างกันเยอะไหมชีวิตนะครับ
อา
นี่ใช้โหมด TVM ตัวนี้นะครับเรามาดูตรงนี้นะครับสมมุติว่าคนแรกก่อนนะคนแรกสตาร์ทที่25ผ่อนรถไป7ปีตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ก็ 32ครับ
32นะครับ 32นะ32จากนั้นพอหลังผ่าน32เสร็จเขาก็เริ่มเก็บเงินลงทุนในกองทุนรวมแล้วกันลงอยู่ที่เดือนละ 7,000 นะครับเดือนละ 7,000 นะเดือนละ 7,000 นะครับส่วนใครสงสัยทำไมต้องใส่ลบนำหน้าก่อนไปดูคลิปวิธีการใช้ TVM ที่พวกเราเคยทำไว้แล้วครับ
ครับ
สมมติจากนี้ไปลงทุนไปเลย20ปีเลยนะ20ปี20ปีก็คาดหวังผลตอบแทนได้สักเอา 10% เลยนะเอา 10% นะถ้า20ปีจริงกองทุนรวมคาดหวังยาวๆพอได้นะ 10% หาได้ก็
พอ
ไม่ยากเท่าไหร่นะนะครับเก็บ20ปีก็240เดือนถูกไหมพี่นิกใช่ไหม
ครับใช่
งั้น20ปีผ่านไปคนแรกก็จะมีเงินเท่าไหร่ครับคลิกมาเลย 5,359,878 บาทครับ
อืม
โจทย์คือคนแรกผ่อนไป7ปีผ่อนรถเสร็จไม่ผ่อนแล้วหลังจากนี้เก็บเงินเดือนละ 7,000 ลงทุนใช่ไหมลงทุนต่อเนื่องผ่านไป10ปีเขามีเงิน 5,359,878 บาทนะครับโอเค
ครับ
อันนี้คนแรกทีนี้คนที่2คนที่2เป็นแบบนี้7ปีแรกไม่ผ่อนรถก็เอาไอ้ 7,000 ตรงนี้ 7,000 ตรงนี้ต่อเดือนตรงนี้นะครับไปลงทุนแทนไว้
อืม
งั้น7ปี7ปีแรกก็คือ84เดือนถูกไหมนี่คนที่ 2ก็84เดือนใช่ไหมผลตอบแทนเราไม่สามารถจะในความเป็นจริงไม่สามารถจะคาดหวังได้ถึง
ครับ
10% ได้นะถ้าใน7ปีแล้วเป็นการลงทุนแบบ DCA ด้วยนะเดี๋ยวจะเฉลยทีหลังว่า DCA กับลงเป็นก้อนข้างเดียวต่างกันนะครับ
ครับ
งั้นเราคาดหวังได้เต็มที่แค่ 7% พอนะคนแรกคนที่2นะคนที่2นะ
เต็มที่เลย
7% พอนะให้ 7% พองั้น 7% เนี่ยพอผ่านไป7ปี84เดือนผ่านไปเนี่ยคนคนนี้ก็จะมีเงินอยู่ 760,000 น้องคนนี้ก็จะมีเงิน 760,000 94,002 บาทนะครับ
โอ้โฮดูน้อยมากเลยดูน้อยต่างน้อยน้อยกว่าคนแรกเยอะเลย
น้อยมาก
แต่ต้องไม่ลืมนะ
แต่อย่าลืมคนแรกหมายถึง20 ปี
เออคนแรก20ปี
ทีนี้ตอนนี้อายุมา32เท่ากันไอ้คนนี้หยุดเก็บเงินเลยไม่เก็บเพิ่มแล้วนะเดือนละ 7,000 ก็ไม่เก็บเพิ่มเขาเอาไอ้ 760,000 ตรงนี้ไปทิ้งแช่ไว้เลยในกองทุนรวมถูกไหม
ครับ
ทิ้งแช่ไว้เลยในกองทุนรวมนะครับก็คือพอทิ้งแช่มันจะกลายเป็นก้อนเดียวต้องอยู่ใน PV ไง
อา
รายเดือนไม่เก็บเพิ่มแล้วเอาออกไม่เก็บเพิ่มแล้ว
อ้อ
คราวนี้เขาจะแช่ไปอีก20 ปีก็240 เดือนเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
240 เดือนจากนี้เขาจะเก็บแช่ก้อนเดียว
อันนี้มา สตาร์ตที่อายุ32เท่ากันแล้วเท่ากับคนแรกแล้ว
32เท่ากันละนะครับ32เท่ากัน240
อา
เดือนนะ
ครับ
จริงๆจะปรับให้พอแช่ก้อนเดียวจะทำให้เป็นรายปีรายเดือนก็ได้เหมือนกันแล้วตอนนี้ที่พอแช่ทิ้งไว้ก้อนเดียวมันจะไม่20 ปีมันไม่ 7% แล้วคาดหวังได้ถึง 11% เลยนะ
อาครับ
เราคาดหวังได้11เดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลย้อนหลังว่าหาพอเป็นไปได้ไหม 11% เป็นไปได้ไหมนะโอเคงั้น
ครับ
11% ผ่านไปเนี่ย 11% 20 ปีผ่านไปก็จะมีเงินเท่าไหร่ครับก็ดูกัน
อืม
6,709,000 เมื่อกี้คนแรกมีเท่าไหร่นะ
5 ล้านกว่า
5.3 ล้านโดยคนนี้เก็บแค่7 ปีนะแล้วหยุดเก็บนะแล้วแช่ทิ้งไว้เลยเก็บรายเดือนแค่84
อืม
เดือนไอ้คนหลังนี่เก็บรายเดือนทั้งหมด240 เดือนนะแล้วทิ้งไว้เลยไอ้คนนี้เก็บปั๊บก็ทิ้งไว้โอเคไหม
ครับ
งั้นแปลว่าใน7 ปีแรกเนี่ยไอ้คนนี้ลำบากกว่าคนแรกหน่อยตรงที่ต้องไปแออัดขึ้นรถไฟฟ้าไปก่อนทนก่อน7 ปีส่วนคนแรก7 ปีสบายไปก่อนหลัง7 ปีคนแรกก็จะเริ่มเก็บเงินถูกไหม
อา
ก็เริ่มเก็บเงินไอ้คนแรกจะผ่อนรถได้อีกเปล่าไม่รู้ถ้ามาต้องลงเก็บเดือนละ 7,000 ไม่รู้จะรายได้พอผ่อนรถไหมอาจจะเรียกว่าแทบจะไม่ได้ผ่อนเลยหลังจากนั้นถูกปะ
อาครับ
แต่ไอ้คนหลังเนี่ยหลังจากนั้นผ่อนเลยกี่คันก็ได้เพราะไม่มีภาระต้องเก็บเงินแล้วทิ้งก้อนนี้ไว้เลยก็จะมีเงิน6.7 ล้าน
อา
ในต่ออีก 20 ปีต่ออายุ52นี่คือความแตกต่างระหว่างการวางแผนการเงินก่อนกับวางแผนการเงินหลังโอเคไหมนะครับแต่ทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยกองทุนรวมถ้ายาวๆเช่นกองพวกกองทุนหุ้นได้20
ครับ
ปีมันหาได้ขนาดนั้นเหรอ
อา
15 ปี20 ปีมาดูนะครับเราดูของกองทุนหุ้นนะครับตัด RMF SSF LTF ออกไปก่อนนะกองทุนหุ้นอย่างเดียวผลก็เช็คดูว่า20 ปีนะครับ20 ปีนี่ครับเป็นไงผลตอบแทนนะฮะ
อา
เมื่อเฉลี่ยหลัง20 ปีเกิน 10% หาได้ไหมครับ
หาได้
หาได้เอ๊ะทำไมของไอ้คนหลังเวลาเก็บเป็นรายเดือนอ่ะทำไมให้เขาแค่10อ่ะไม่ให้เขา11ด้วยอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าเวลาที่เก็บเป็นรายเดือนเนี่ยมันอาจจะซื้อตอน NAV สูงบ้างต่ำบ้างสูงบ้างต่ำบ้างถัวเฉลี่ยกันไงมันจึงไม่สามารถได้ผลตอบแทนเท่ากับแบบนี้คือผลตอบแทนแบบนี้สมมุติอย่างกองทุนเนี้ยได้ 12.9 ก็แปลว่าอะไรฮะแปลว่าเขาเทียบณตอนต้นปีของ20 ปีที่แล้วกับวันนี้นะ
ครับ
ก้อนเดียวนะก็ไม่ได้เอาเฉลี่ยระหว่างทางมาแต่เมื่อเฉลี่ยระหว่างทางใช้ DCA เนี่ยมันจะได้ตัว DCA จะผลตอบแทนเฉลี่ยจะต่ำกว่าพวกที่ซื้อครั้งเดียวในตอนย้อนหลังไปนะครับนี่คือภาพของว่าถ้างั้นระหว่างเก็บเงินแบบ
ครับ
เริ่มเก็บก่อนเริ่มเก็บหลังต่างกันตรงไหนครับตรงนี้อันนี้เป็นผลตอบแทนคร่าวๆอาจจะไม่จากข้อมูลอดีตย้อนหลังของผลตอบแทนกองทุนรวมซึ่งอาจจะไม่เหมือน นี้ได้ในอนาคตอาจมากกว่าหรือน้อยกว่านี้แต่สิ่งที่จะเหมือนกันก็คืออะไรไหมครับเก็บก่อนเก็บหลังผลตอบแทนไม่เหมือนกันครับเงินปลายทางที่ได้ไม่เหมือนกันงั้นการเริ่มต้นวางแผนการเงินในเริ่มต้นครั้งช่วงแรกๆจึงสำคัญเราจะเริ่มโดยการก่อหนี้ก่อนหรือเก็บเงินก่อนดีเก็บเงินก่อนอดทนก่อนไปแค่ 6-7 ปีหลังจากนั้นสบายไป 20 ปีเลยใช้ชีวิตยังไงก็ได้เราเก็บเงินไว้ก่อนแล้วในขณะที่คนแรกที่เริ่มต้นผ่อนก่อนหลังจากนั้นจะหยุดผ่อนแล้วมาหยุดผ่อนไป 20 ปีแล้วเก็บเงินอย่างเดียวถามว่ามันก็เป็นไปไม่ได้มันยังต้องผ่อนคันต่อไปอยู่ดีใช่ไหม
<chuckles> รถอะมีอายุ
ถูกไหม ใช่ไหมยังต้องผ่อนคันต่อไปแล้วการเก็บเงินก็จะเก็บ
ยาก
ได้น้อยลงซ้ำถูกไหมครับงั้นนี่คือคำตอบสำหรับน้องๆที่เริ่มต้นวางแผนการเงินพวกเราฟังแล้วคิดยังไงมีความเห็นยังไงลองทิ้งไว้แลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ได้ครับ
อาครับ
แล้วพบกับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อาครับใครชอบก็สามารถกด thank you ได้นะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ